สวัสดีครับผมเด็กชายบุรพรศรีคำครับเลขเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศรราม รถมณี เลขที่สิบเอ็ด
อุปกรณ์ก็มีแก้ว มี
เราจะมานำสิ่งประดิษฐ์อะไรคะ
ใบ
แนะนำสิ่งประดิษฐ์อะไรคะ ชื่ออะไรคะ
เครื่องปั่นครับ
อ่า เครื่องปั่น
มีใบพัด แล้วก็
ค่ะ
มอเตอร์
มีมอเตอร์ครับ แล้วก็
โอเค
แล้วก็
สายไฟ
สายไฟ
ค่ะ อ่า สาธิต หนูมีอะไรมาปั่นให้ครูดูไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี อ่ะ ลองสาธิตก่อนดิ ความจริงต้องเอามาให้ครูดูแล้วเนี่ย
เกือบอีก
หากระดาษมาให้เพื่อน
เอา
อ่ะ
ปั่น
เอา
เหมือนปั่นไม่ได้
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
เอาไง
ค่ะ อ่า ใส่กระดาษมาใส่สิ
ไม่มี
อ่ะหยุดก่อน มันจะหลุดไหมเนี่ยลูก ครูจะบอกว่าวัสดุของหนูเนี่ย อุ้ยไม่เห็นตัว วัสดุของหนูอ่ะ ก็โอเคอยู่ แต่แต่ขวดแก้วอ่ะเหมือนเราเอามาจากวัสดุเหลือใช้ แต่ว่ามันไม่แข็งแรง เวลามอเตอร์มันปั่นอ่ะ แก้วเธออาจจะแตกก่อนที่จะปั่น อ่ะ ลองดิสาธิต เพื่อนเอาขยะมาให้แล้ว เอ้ยไม่ได้เอาอะไร เอาขนมมาให้ปั่นแล้วไม่ใช่ขยะ อ่ะ มือระวัง เดี๋ยวจะปั่นมือก่อน อ่ะ ข้อของเราเนี่ยเราไม่ได้มีแบตเตอรี่ไง เราเสียบ ยู เอส บี ตรงเลย ถ้ามีแบตเตอรี่แบบใช้ถ่าน อุ้ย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 แรง อ่ะโอเค ปั่นได้อยู่ ปั่นได้อยู่ อ่า โอเค ใช้ได้ เครื่องปั่นอัตโนมัติ อ้าว หนูคิดสิ่งประดิษฐ์นี้มาเพื่อแก้ปัญหาอะไรคะ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อ่า ลดค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ไอ้สิ่งประดิษฐ์เนี้ยมันเป็นแบบโมเดลจำลองแล้วเราจะเอาไป เอาไปทำอะไรได้บ้าง แก้ปัญหาคือหมายความว่าหนูเอาไปทำอะไรได้บ้าง นอกจากเอามาปั่นอะไรเนี่ย เอาไปทำอะไรได้อีก ในชีวิตประจำวันอะ เอาทำอะไรได้อีก ที่เราตั้งใจเลยประดิษฐ์ขึ้นมา จะเอาไปปั่นอะไร ฮะ ฮะ เอาปั่นอะไรจ๊ะ นอกจากขยะที่สาธิต เอ้ยไม่ใช่ เปลือกขนม สมมติว่าใบมีดมันสะอาดอะไรเงี้ย เราจะเอาไปเอาไปทำอะไรได้บ้าง ในบ้านเราเนี่ย เราไปครูบอกว่าให้ประดิษฐ์สิ่งของในบ้านเนี่ยแหละ ใกล้ตัว ในชีวิตประจำวัน นอกจากเอาไปปั่นไอ้ที่ที่ครูสาธิตแล้วหนูจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรดีในถ้ามันใช้ได้จริงอ่ะหนูเอาไปปั่นอะไรได้อีก
ปั่นพวกผลไม้
ปั่นพริก
อ่า ปั่นผลไม้แล้วอะไรอีก
พริก
หืม
น้ำน้ำครับ
น่ะ ปั่นน้ำคิดจะปั่นน้ำทำไมวะ น้ำแข็งก็เหรอเออน้ำมันก็ มันก็เหลวอยู่แล้ว หรือหรือว่าจะเอาไปปั่นพริกหรือทำกับข้าวเลยให้แม่ทำกับข้าวได้ แทนครกก็ใช่ไหมอ่าเขาถึงจะเรียกว่าเครื่องปั่นอัตโนมัติ เราประดิษฐ์ขึ้นมาเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาไปทำอะไร ถ้าเรารู้ว่าจะไปทำอะไร เราก็จะอธิบายครูได้ โอเค จ้ะสวัสดีค่ะ